HAVAL JOLION ปี สองพันยี่สิบสาม ไมล์เพียง สามหมื่น warranty ทุกอย่างยังเหลือครบ ดูรถไปกับเฟิร์นสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่ที่รถมือสอง ทีอาร์คาร์กันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้อยู่กับรถ Jolion นะคะ Haval ของเราเป็นปี สองพันยี่สิบสาม ไมล์เพียง สามหมื่น เท่านั้นเอง คันนี้นะคะบอกได้เลยว่า warranty ศูนย์ทุกอย่างนะคะ ยังเหลือครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบตเตอรี่หรือว่าตัวรถก็ตามนะ ดีไซน์ด้านหน้าของเขาออกแบบมาได้เท่ดูดีดูหรูหรามากๆนะคะ คันนี้เทียบเท่ากับรถยุโรปเลยนะดีไซน์สวยมากไม่ว่าจะเป็นตาไฟของเขานะคะ ได้แบบว่าเป็นเหลือบๆสีน้ำเงินแบบนี้เลยนะคะทำออกมาได้ลงตัวมากๆ แล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหน้าของเขานะคะ มาด้วยกันถึง หก จุดเลย ความปลอดภัยมาเต็มรวมถึงกล้องมองหน้านะคะ ได้เป็นกล้องมอง สามร้อยหกสิบ องศาเลย ตัดออกมาด้วยโครเมียมแบบนี้เลยนะคะทำออกมาได้สวยลงตัวมากๆนะ ไม่ว่าจะดีไซน์ด้านหน้าหรือดีไซน์ด้านข้างหรือด้านหลังนะคะ คันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆนะคันนี้นะคะได้เป็นปีใหม่นะ แล้วก็ที่สำคัญประหยัดน้ำมันถึง ยี่สิบสี่ โลลิตรเลย ล้อของเขานะคะได้เป็นล้อแม็กสี two-tone แบบนี้เลยนะคะ ยางยังสภาพใหม่กริบนะคะ แล้วก็มีดอกยางยังแน่นๆเหลือๆนะคะ ขับได้อีกยาวๆเลยนะ อย่างที่บอกไปเลยว่าได้กล้องมอง สามร้อยหกสิบ ไม่ว่าจะด้านข้างนะคะ เขาก็มีมาให้ รวมถึงตรงนี้ด้วยตรงกระจกนะคะ เขาจะมีแบบว่าเตือนเนาะว่าด้านข้างเราจะมีรถอยู่นะคะ คันอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งที่ออกแบบมาได้ดีมากๆ smart keyless ก็มีมาให้นะคะ ตกแต่งด้วยโครเมียมรอบแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวพาไปดูด้านในค่ะ ด้านในของเขาสวยงามลงตัวมากๆ เดี๋ยวเราจะแอบสตาร์ทรถให้ดูนะคะ ว่าคันนี้จะสตาร์ทแล้วเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราจะลองสตาร์ทรถให้ดูนะคะ ว่าเวลาสตาร์ทรถแล้วเขาออกมาจะเป็นแบบไหนนะ นี่ ดีไซน์สวยมากนะคะ แอร์ทุกอย่างคือเย็นมากๆ แอร์เย็นจริงๆ เพราะว่านี่คือลมแบบลมเป่าเลยนะคะ แล้วก็ดีไซน์ด้านในทำออกมาได้ดูดีมากๆนะคะ เบาะของเขาจะเป็นแบบว่าครีมครีมตัดกับสีดำแล้วก็สี rose gold นะคะ ภายในตกแต่งด้วยสี rose gold รอบคันเลยนะทำออกมาได้แบบว่าดูพรีเมียมมากๆ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าคันนี้ได้เป็นรุ่นท็อปนะคะ ได้เป็นรุ่น Ultra เลย ไม่ว่าจะเป็นแบบว่า map ของหน้าจอของเขาก็มีมาให้นะคะ หน้าจอของเขานะคะใหญ่ถึง สิบสองจุดสาม นิ้วเลยนะ ดีไซน์ออกมาได้ดูดีมากๆ แล้วก็สามารถปรับนะคะลมทุกอย่างนะคะ ได้ตามใจชอบเลย เขาจะมีให้เราเลือกนะคะ เป็นแบบว่า touch screen เรียบร้อยแล้วนะ ลมแอร์หรือว่าอะไรเงี้ยเราสามารถปรับแต่งได้ตามหน้าจอ touch screen ของเขาเลยนะคะทำดีไซน์ออกมาได้ลงตัวมากๆนะคะ ตรงกลางมี wireless charger ให้ด้วย ถือว่าตอบโจทย์มากๆ แค่วางโทรศัพท์ปุ๊บ เขาก็จะชาร์จแบตให้เรา ไม่ว่าจะเป็นหัวกงหัวเกียร์นะคะ ถือว่าทำออกมาได้สวยมากๆ ดีไซน์ทันสมัยแล้วก็ดูหรูหรามากยิ่งขึ้นค่ะ ด้านข้างของเขาก็มีช่องนะคะ สามารถใส่ของได้ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์นะคะ ก็สามารถวางไว้ตรงนี้ได้ หรือว่าจะใส่ของเล็กๆน้อยๆก็สามารถใส่ได้นะ ตรงกลางมีที่วางแก้วมาให้สองตำแหน่งนะคะ สามารถจุของได้เยอะมากๆเลย พื้นที่ตรงกลางก็มีพื้นที่ใส่สัมภาระเพิ่มเติมให้นะคะ ถือว่าเป็นรถคันหนึ่งที่ฟังก์ชันเยอะนะคะ แล้วก็ทัศนวิสัยในการขับขี่ก็ค่อนข้างที่จะดีมากๆนะคะ ฟังก์ชันให้มาเยอะมากๆ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นระบบนะ แบบว่ากรอง พี เอ็ม อะไรเงี้ยของเขามีมาให้หมดเลยนะคะ รวมถึงพวงมาลัยนะคะ ได้เป็น multifunction แบบนี้เลย การสั่งการด้วยเสียงก็มีมาให้นะคะ คือระบบความปลอดภัยคันนี้มาเต็มไม่ว่าเราจะออกนอกเลนหรือว่าอะไรเงี้ย คือได้ทุกอย่างเลย เขาจะมีการระบบแจ้งเตือนนะคะ ดีไซน์สวยมากๆ คันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์นะคะ คันนี้นะคะบอกเลยว่าตอบโจทย์มากๆนะ ด้านหลังพื้นที่กว้างมากๆนะคะ จะเห็นได้เลยว่าพื้นที่นะคะ ไม่ว่าจะส่วนขาหรือส่วนหัวนะคะ เขาให้พื้นที่มาเยอะมากๆ แล้วก็สีตัด rose gold แบบนี้เลยนะ แล้วก็ช่องแอร์ของเขานะคะ ตรงกลางมีด้วยกัน สองตำแหน่งพร้อมกับที่ชาร์จ สองตำแหน่งนะคะ ที่สำคัญเลยที่ไม่พูดไม่ได้ คันนี้มีหลังคาสลูปมาให้นะคะ ปรับเป็นไฟฟ้าเรียบร้อยนะคะ หลังคาสลูปข้างบนคือแบบว่าได้ยาวแบบนี้เลยนะ ถือว่าทำดีไซน์ออกมาดีและสวยงามมากๆนะคะ คันนี้ตอบโจทย์มากๆนะคะ ทุกการใช้งานของเราเลย เดี๋ยวเราจะไปดูด้านหลังกันบ้างค่ะว่าด้านหลังของเขาพื้นที่จะกว้างขนาดไหน พื้นที่ต้องบอกว่าดีไซน์ด้านหลังของเขาอะดีไซน์สวยนะ แล้วเขาเป็นทรงที่แบบไม่ได้สูงจนเกินไปนะคะ มีทั้งครีบฉลามแล้วก็สปอยเลอร์หลังของเขามีมาให้นะคะ เบรกดวงที่สามของเขาก็มีมาให้ด้วย ที่ปัดน้ำฝนนะคะ ก็มีมาให้ ถือว่าเป็นอะไรที่สำคัญมากนะ เพราะว่าบางทีรถสี่ประตูเนาะเราจะแบบไม่มีที่ปัดน้ำฝนเวลามองด้านหลังจะค่อนข้างที่จะยาก แต่คันนี้คือทำออกมาตอบโจทย์มากๆ เซ็นเซอร์อย่างที่บอกนะคะว่ามี หก จุดแบบนี้เลยนะคะ ความปลอดภัยมาเต็ม รวมถึงการตกแต่งด้านล่างของเขานะคะทำออกมาได้สวยงามลงตัวมากๆนะคะ คันนี้คือคุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะ กล้องมองอย่างที่บอกไปเลยว่าเป็นกล้องมอง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ด้านหลังนะคะ เวลาเราเปิดเข้ามาก็จะได้พื้นที่เยอะๆกว้างๆแบบนี้เลยนะคะ ถาดรองมีมาให้ค่ะ แล้วก็สามารถพับเบาะลงไปได้ด้วยนะ แล้วก็ไฟด้านหลังของเขามีมาให้นะคะ บางทีอาจจะแบบหยิบของหยิบของเนาะ ก็สามารถหยิบได้ง่ายๆเลย สามารถมองเห็นได้ชัดเจนนะคะ ก็คันนี้นะคะ HAVAL JOLION ของเรานะคะ ได้เป็นปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ แล้วก็ราคาอยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง ประหยัดน้ำมันนะคะถึง ยี่สิบสี่ โลลิตร ที่สำคัญคือฟังก์ชันให้มาเยอะมากและดีไซน์สวยมากๆนะคะ ใครอยากจะได้ HAVAL คันนี้นะคะ รีบทักเข้ามานะ เพราะว่าคันนี้บอกเลยว่ามาไวไปไวแน่นอนนะ ก็อย่าลืมนะคะของเรานะคะอยู่ที่ถนนเสรีไทยนะคะ มีด้วยกัน สอง สาขาค่ะ สาขาแรกนะคะอยู่ที่ถนนเสรีไทยซอย สี่สิบหก สี่สิบแปด ค่ะ และถนนเสรีไทยซอย สี่สิบสาม นะคะ เปิดทุกวันทำการตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่งค่ะ ใครอยากจะได้รถสักคันนะคะ ต้องรีบทักเข้ามาเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ